มื้อนี้เพิ่นมาดีมางามเนาะ มาค้ำมาคูณ เพิ่นสิมาแต่งลูกไพร่ เจ้าบ่าวก็สิมามีภรรยา ว่าง่ายๆ เลย มื้อนี้สละโสดแล้วเรียบร้อยเนาะ เพิ่นก็สิได้มา
มีหยังมาแน่นะครับ ก็มี
เอาบ่ได้ง่ายๆ ไหน ข่อยมายืนขันอยู่เนี่ย เขาบ่ได้
เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่งแล้วของเพิ่นนี่มีแต่เงิน มีแต่ทอง มีแต่ข้าว มีแต่ของแหละ ของค้ำของคูณเนาะ ทุกสิ่งอย่าง อันนี้ก็ทอง อันนั้นก็เงินเนาะ เงิน
มาตัว
เตรียมมาครบเรียบร้อย
ไผสิว่า ไผสิบ่อยากได้
เพิ่นว่าจังซี่เนาะ เพิ่นว่า คันบ่มีค่าจ้างขานมย่างก็สิบ่ได้ย่างเลย เพิ่นว่าเนาะ ธรรมดาเนาะ การแต่งงานมงคลสมรสนี่มันก็สิมีประตูเงินเนาะ ประตูทองครับ การสิผ่านเพิ่นก็มันมีด่าน เพื่อเฮาก็เตรียมไว้ บ่เป็นหยังดอก เฮ็ดตามประเพณีเฮาเนาะพ่อเนาะ ประตูเงิน ประตูทอง มางาม มาค้ำ มาคูณ มาซุ่ม มาเย็น มาอยู่ อันนี้ก็ขอเชิญเลยครับเด้อ ครับ เชิญ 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 บรรเลงต่อเลยก็ได้ครับ
มีอะไรที่จะถามเจ้าบ่าวไหม